สวัสดีค่ะ วันนี้ตาจะมาพูดในหัวข้อเรื่องรักษาตนให้พ้นจากกิเลสนะคะ จะเห็นได้ว่าโลกเราเนี่ยเต็มไปด้วยความสับสนวุ่นวาย โดยเฉพาะรอบๆตัวเราก็ว่าได้นะคะ แต่ถ้าหากเราไม่สามารถควบคุมสติ หรือหลงมัวเมาไปกับสิ่งเย้ายวนต่างๆ ชีวิตเราก็ต้องเวียนวนไปกับสิ่งที่เป็นความทุกข์ไม่สิ้นสุดแน่นอนค่ะนะคะ สิ่งที่เป็นกิเลสที่จะพูดในที่นี้นะคะ ก็จะมีความโกรธนะคะ ความโกรธนี่มาจากตัวของเรานะคะ ซึ่งบางทีเราก็ไม่รู้ตัวนะคะ แล้วก็ความโลภ ความหลง ความอยากได้อยากมี โดยไม่คิดถึงภัยที่จะเข้ามาทีหลัง ความคดโกงเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ ไม่ว่าจะวิธีใด ฉันอยากจะคดโกงอ่ะ ฉันไม่นึกถึงอะไรละ ฉันนึกถึงแต่เงินอะไรพวกเนี้ยวัตถุ แล้วก็ความอิจฉาริษยา ความเอาเปรียบ ความเห็นแก่ตัว ความอาฆาตพยาบาทไม่ให้อภัยอย่างเงี้ยค่ะไอ้พวกเนี้ยถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นกิเลส แต่ถ้าหากเรารู้เท่าทัน แล้วก็เราพยายามลดละลง เราก็จะมีชีวิตที่มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้แต่อยากจะขอบอกสุภาษิตบทหนึ่งนะคะว่า โคลนดินเนี่ยทำให้น้ำขุ่นมัวฉันใด กิเลสและสิ่งเลวร้ายที่กระทำเนี่ยย่อมทำให้คนว้าวุ่นตลอดเวลา เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าเรื่องราวต่างๆของมนุษย์ที่เกิดขึ้นทุกวันเนี่ยก็เกิดมาจากสิ่งเหล่านี้ เพราะฉะนั้นคนบางทีมีความโลภก็ทำให้เกิดอารมณ์ แล้วก็ทำให้เกิดแบบมีความต้องการที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยบรรลุวัตถุประสงค์สิ่งที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ ในที่สุดชีวิตก็ดิ่งเหว ซึ่งมีให้เห็นมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่สำคัญ คือถ้าคิดว่ามันเป็นจุดเล็กๆ ที่เราคิดว่ามัน เอ๊ะ มันเป็นเรื่องเล็กๆ เราไม่รู้เท่าทันสิ่งพวกนี้ สิ่งที่เป็นความโกรธ ความโลภ ความหลง ความเอาเปรียบ ความอิจฉาริษยา การอาฆาตพยาบาท การไม่ให้อภัยเนี่ยค่ะ ถ้าเมื่อไหร่เราไม่รู้เท่าทันเนี่ย แล้วเราไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้เนี่ย ชีวิตเราก็อาจจะดิ่งเหว มีให้เห็นมากมายนะคะ ในชีวิตประจำวันนะคะ คลิปวิดีโอนี้ตาก็ขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ